เอาล่ะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามากิน อาหารอีสานออดหลอด นะครับผมกับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ได้ หอยเชอรี่นะครับ ซึ่งต้มแล้วนะครับ แล้วก็ เอาตามันออกแล้ว แล้วก็ ซอยเป็นชิ้นๆนะครับ ผมสิมาก้อย หอยเชอรี่ให้กินมื้อนี้แซ่บๆเลย อาหารอีสานหากินยากนะครับ อันดับแรกเลยเอาใส่ น้ำปลาลงไป นะครับใส่น้ำปลาพอประมาณก่อน เสริมด้วยซีอิ๊วขาว ให้มันหอมนะครับ หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ พริกผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแล้วก็ นี่ครับผงชูรสอูมามิ ใส่มากก็ใส่บ่มากก็บ่ต้องใส่แต่ผมจะใส่ให้มันนัว นะครับ แล้วก็ข้าวคั่วครับ นี่ครับข้าวคั่วใส่ลงไปผู้ใดมักใส่หลายก็ใส่ นะครับผมใส่พอประมาณ มันนี้ก็ใส่เปรี้ยว โดยบักนาวนะครับใส่มักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย นะครับ ใส่เข้าไปผมใส่อยู่สองหน่วยครับหน่วยมันบ่ใหญ่ปานใดมะนาวแป้นนะครับสิได้หอมครับ ใส่บักนาวแป้นสิหอม มันต้องออกรสเปรี้ยวเข้มนะครับมันสิแซ่บนะครับก้อยบักหอย แล้วก็ใส่หอมผักชี โอ้ยเดี๋ยวคนก่อนก็ได้ครับ คนก่อน มนุษย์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 ให้มันเข้ากัน นี่ครับบักหอยเชอรี่แซ่บๆของกินบ้านเฮาครับ ของอีสานออดหลอด นะครับ วันนี้ผมก็จะใส่ ใบมะกรูดซอยมันสิได้หอมนะครับ หอมแดงซอย นะครับ หอมผักชีผักชีไปเรื่อย ผมจับวัตถุดิบได้นี่ผมล้างมือสะอาดแล้วเด้ครับ ต้องเฮ็ดให้สะอาดนะครับจังสิ อนามัยเนี่ยนะครับ แล้วก็คน มนุษย์มนุษย์ให้เข้ากันนะครับ หากินยากนะครับก้อยบักหอยเชอรี่นี่
ปลาเยอะ
บ่ค่อยมีคนไปหา นะครับ อันนี้ก็ได้มาจากหน้านะครับแถวบ้านนอก
เราจะไปค้นมาค้นมาไม่ใช่คนปลามันได้มาจากไหนแล้วอ๋อ
นะครับ ทีนี้ ผมสิชิมก่อน
ปลาเละเลยเลย
นะครับ ชิมเบิ่งก่อน คำแรก นี่ครับตัวแรกชิมเบิ่งรสชาติ
ไอ้คนไหนอ่ะปลามันเลย
อืม
ได้นานเลย
ออกเปรี้ยว ขาดเข้มใส่เข้มอีก อืม พอ เผ็ดหน่อยนึง นะครับ ข้าวคั่วอีก ใส่มาเลย มันจะได้หอมแซ่บๆนะครับแล้วก็คนอีกเทื่อนึง นี่ นี่ครับสูตรเด็ดครับ ผมก็จะกินครับนี่ครับ ถั่วพู นะครับ นี่อีสานก็กินเขาใส่มือจับเลยนะครับนี่ นี่ครับ หนึ่งคำบรรจุ อืม ปกติเราอืม เจอกันนะครับ กินก็ข้าวเหนียวก็แซ่บ ข้าวเจ้าข้าวสวยนี่ก็แซ่บ แซ่บกันไม่เงื่อนอยู่ครับ ลองให้กินบ้างครับ ก้อยบักหอย อีสานอร่อย แซ่บครับ